ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนแล้วเนาะก็ช่วงนี้ก็เข้าโหมดทำงานเหมือนเดิมนะหลังจากหยุดยาวไปในช่วงสงกรานต์อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันถึงผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนผมให้ไปสามคู่นะมีคู่นาโปลีกับโรม่านะนาโปลีต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ลองโรม่าคู่นี้ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็กินเต็มกันไปสำหรับโรม่าคู่ที่สองกันโชซิลิเอเป็นแอตแลนตาเจอกับเวโรนานะแอตแลนตาต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อแอตแลนตาไปแต่ว่าคู่นี้เวโรนาบุกไปชนะได้สองประตูต่อหนึ่งเลยก็เสียไปสำหรับคู่นี้นะฟอร์มแย่ไปหน่อยนะสำหรับแอตแลนตาส่วนคู่ที่สามเป็นบาร์เซโลนาเจอกับกาดิสบาซ่าต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองผมให้ลองกาดิสทีมเยือนกาดิสทีมเยือนนี่บุกไปชนะบาซ่าได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงคัมนูเลยนะก็คู่นี้ก็กินเต็มกันไปอีกนะสามคู่เมื่อคืนก็กินไปสองเสียไปหนึ่งก็ถือว่ายังกำไรอยู่สำหรับทีเด็ดของช่อง Soccer Sniper มาดูฟุตบอลในคืนนี้มั่งก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนเดิมนะวันนี้คัดมาสี่คู่นะเป็นทางพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่เป็นโคปาอิตาเลียเป็นฟุตบอลถ้วยของทางอิตาลีหนึ่งคู่แล้วก็เป็นลาลิก้าสเปนสองคู่นะคู่แรกเป็นลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะแดงเดือดวันนี้ในทางพรีเมียร์ลีกนะคู่ที่สองเป็น ดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับเอซีมิลานนะเป็นรอบรองของโคปาอิตาเลียอีกสองคู่ของทางสเปนเป็นลิเวติสเจอกับเอลเช่แล้วก็เบียริวเจอกับบาเลนเซียเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกคู่เอกผมก็ต้องเลือกคู่นี้นะสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะสำหรับแดงเดือดนะลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลสนามแอนฟิลด์นะเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวมาดูกันคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างลิเวอร์พูลกับแมนยูวันนี้เตะกันที่บ้านของลิเวอร์พูลนะสนามแอนฟิลด์อุณหภูมิที่แอนฟิลด์วันนี้ก็แปดองศาก็ถือว่าปกตินะแต่ที่ไม่ปกตินิดนึงดูจากสภาพอากาศน่าจะมีฝนนะแดงเดือดของทั้งคู่นี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งก่อนหน้านี้เป็นทางแมนยูชนะได้หกสิบแปดทางลิเวอร์พูลชนะได้ห้าสิบเก้าแล้วก็มีเสมอกันไปห้าสิบครั้งนะสถิติของแดงเดือดรวมๆนี่แมนยูก็ยังดีกว่านะก็น่าจะเป็นช่วงของทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยเนาะที่ผูกปีชนะลิเวอร์พูลตลอดนะในช่วงยี่สิบปีของทาง เซอร์เล็กเฟอร์กูสันที่คุมแมนยูนะแต่ว่าหลังๆนี้ผลงานแมนยูเวลาเจอลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีนะอ่ะมาดู head to head กันเลยไม่ดียังไงเนาะ หกแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะสำหรับลิเวอร์พูลแมนยูนะแดงเดือดหกครั้งล่าสุดนี่เป็นลิเวอร์พูลชนะสามเสมอสองแล้วก็แมนยูชนะได้หนึ่ง แต่สองนัดหลังสุดที่เจอกันมานี่เป็นบ้านของแมนยูทั้งหมดเลยนะโดนไปห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็สี่ประตูต่อสองเรียกว่าหลังๆนี่ผู้จัดการแมนยูคนไหนก็สู้คล็อปไม่ได้นะคล็อปตอนนี้ยิงแหลกเลยนะเวลาเจอแมนยูสองนัดหลังสุดนี่ยิงไปสี่ สอง ห้า หนึ่ง สองนัดเก้าประตูนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีแมนยูชนะ สามสอง ใน เอฟ เอ ครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะเรียกว่าหลังๆนี่สถิติของลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูชัดเจนนะในแดงเดือดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งในหกแมตช์ล่าสุด มาดูตารางคะแนนกันหน่อยแมนยูนัดที่แล้วนี่ชนะนอริชมานะก็กระเตื้องขึ้นมานะตอนนี้อยู่ที่ห้าแซงอาร์เซนอลขึ้นมาแล้วก็ยัง ต้องลุ้นต่อไปนะสำหรับแมนยูในโควต้าแชมเปี้ยนลีกนะส่วนทางลิเวอร์พูลก็ยังลุ้นแชมป์กับแมนซิเหมือนเดิมนะเหลืออีกแปดนัดหลังเอ้ยเจ็ดนัดสี่ไม่ใช่แปดเนาะเจ็ดนัดหลังสุดนี่ตามแมนซิแค่แต้มเดียวนะแต่ประตูได้เสียก็ดีกว่าด้วยก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์อยู่สำหรับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอยู่ที่สองแมนยูอยู่ที่ห้านะสำหรับตารางคะแนนตอนนี้ มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันทางลิเวอร์พูลหกแมตช์ล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยชนะสี่เสมอสองแล้วก็แพ้ศูนย์นะนัดล่าสุดนี้เพิ่งจัดการแมนซิตี้มาใน เอฟ เอ คัพสามประตูต่อสองนะเข้าชิงไปสำหรับลิเวอร์พูลนะในฟุตบอล เอฟ เอ คัพเข้าไปเจอกับทางเชลซีก่อนหน้านั้นมีเสมอเบนฟิก้า สามสาม เสมอแมนซิ สองสอง ชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง ชนะวัตฟอร์ด สองศูนย์ แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ เรียกว่าหกแมตช์ล่าสุดนี่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นะแล้วก็เสมอไปสองส่วนทางแมนยูไนเต็ดหกแมตช์ล่าสุดนี่แพ้มากกว่าชนะนะชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเบียดเอาชนะนอริชมาสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นมีแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ เสมอเลสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง แพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งศูนย์ ชนะสเปอร์ สามสอง แล้วก็แพ้แมนซีไป สี่หนึ่ง เรียกว่าหกแมตช์ล่าสุดนี้ลุ่มๆดอนๆนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอนะก็ไม่ค่อยดีสำหรับแมนยูชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยประตูกันหน่อย ค่าเฉลี่ยประตูของทั้งสองทีมนะลิเวอร์พูลห้าสิบสองแมตช์ยิงไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเสียสี่สิบเอ็ดก็ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพนะตอนนี้ลิเวอร์พูลค่าเฉลี่ยดีที่สุดเลยในฟุตบอลอังกฤษนะดีกว่าแมนซีไปแล้วด้วยซ้ำนะตอนนี้ยิงได้ สองจุดสี่สี่ ลูกต่อเกมแล้วก็เสียเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ลูกต่อนัดเท่านั้นเองส่วนแมนยูสี่สิบสามนัดยิงได้หกสิบหกเสียไปห้าสิบหกนะดูค่าเฉลี่ยก็กลางๆนะค่าเฉลี่ยมันประมาณพวก แอสตันวิลล่าพวกลีดพวกวูฟอะไรนะพวกกลางๆนะค่าเฉลี่ยของแมนยูนี่คือ ไม่ดีเท่าที่คาดหวังไว้ดวงดูประตูยิงได้เนี่ยแมนยูยิงได้หกสิบหกลิเวอร์พูลยิงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะพลังในเกมรุกก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูเยอะเลยเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกัน มาเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก่อนนะไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะใจมีที่ต้องเช็คฟิตหน่อยก็คือซาดิโอมาเน่นะเพราะเล่นศึกหนักมานะทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยแล้วไหนจะไปเล่นฟุตบอลทางแอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อตอนต้นปีมาอีกนะก็อาจจะได้พักบ้างนะสำหรับซาดิโอมาเน่ในนัดนี้ส่วนทางฝั่งแมนยูทีมเยือนโอ้โหแดงพลืดเลยนะมิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวตัวหลักนะเฟสกับแม็กทอมิเน่ก็ยังเจ็บลงสนามไม่ได้แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งลุคชอก็ลงสนามไม่ได้เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่วารานก็ลงสนามไม่ได้เอดิสันคาวานี่ก็ยังลงสนามไม่ได้ทั้งหมดนะห้าตัวนี้เฟสวารานคาวานี่ลุคชอแม็กทอมิเน่ส่วนกรีนวูดนี่ก็รอขึ้นศาลอย่างเดียวนะสำหรับกรีนวูดอ่ะมาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย ดูจากกราฟิกแล้วนี่เจอเก้นคล็อปวางชุดใหญ่มาเลยนะ สี่ สาม สาม นะโกเป็นอลิซงเบเกอร์เซนเตอร์แบ็กเป็นฟานไดกับมาติปซ้ายขวาก็หน้าเก่านะโรเบร์ตสันกับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะตอนนี้เตียโก้ฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันข้างหน้าอย่างที่ดูเมื่อกี้ก็น่าจะได้พักซาดิโอมาเน่นะก็ใส่มาเป็นหลุยส์ดิแอสโจต้าแล้วก็ซาร่านะก็ใส่ใครลงมาก็น่ากลัวทั้งหมดนะลิเวอร์พูลข้างหน้า ห้าหก ตัวนะไหนยังมีเฟอร์มิโน่ไหนยังมีโอลิกี้นะก็ยังพอเล่นได้กันทั้งหมดเกมรุกของลิเวอร์พูลนี่ ห้าหก ตัวนี่ใครลงก็ได้นะรูปเกมรูปแบบการเข้าทำน่ากลัวเหมือนเดิมส่วนทางแมนยู สี่ สาม สาม นะลูกทีมของราฟลัมนิกโกเป็นดาบิดเดเคอาร์นะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลินเดเลิฟนะซ้ายขวานี่ ทางซ้ายเป็นเตเลสทางฝั่งขวาเป็นวานบิซาก้ามิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นมาติดป็อกบ้าแล้วก็บรูโน่นะข้างหน้าเอลังกาโรนัลโดแล้วก็ซานโชนี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เดี๋ยวมาดูราคากันราคาวันนี้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่ออยู่ลูกครึ่งนะสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน เท่าที่ดูแดงเดือดมานะไม่เคยเจอราคาที่มันไกลขนาดนี้เลยนะเต็มที่ก็ครึ่งควบลูกนะที่ผ่านๆมาที่เจอกันมาเมื่อก่อนนัดนี้เลยไปถึงลูกครึ่งนะมันโอ้โหมันต้องมีเหตุผลนะที่ราคามันไปถึงขนาดนั้นเนาะเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลมันแรงจริงๆนะเจอใครเจอแมนซีนี่ลิเวอร์พูลยิงได้ทีสามลูกสี่ลูกไม่กลัวเลยส่วน แมนยูเนี่ยไล่ไปไล่มามองเจอแต่ปัญหานะไล่ตั้งแต่กองหลังนะแฮร์รี่แม็กควายนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคอนเทนต์ได้ทุกสัปดาห์นะก็คือเป็นกองหลังที่ ดูแล้วล่ะไม่สมค่าตัวนะ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์นะแพงกว่าคนนี้อีกนะในรูปนะฟานไดนะก็มีช็อตเฟ้อฟ้าให้เห็นได้ทุกวันนะทุกไม่ใช่ทุกวันสิทุกแมตช์ที่ลงสนามนะแล้วก็ไปดูที่แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่คือสลับกันลงคือไม่ได้ลงต่อเนื่องกันเลยนะทั้งวานบิสก้าลุคชอเตเลสดาโลนี่สลับกันลงมั่วไปหมดเลยนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาของแมนยูนะก็มีปัญหาทั้งกองหลังทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาขยับมาที่ตรงกลางวันนี้ไม่มีเฟสกับแม็กโทมิเนกองกลางตัวจริงต้องเข็นคุณน้าอย่างมาติดลงมานะแล้วก็ป็อกบ้าที่ฟอร์มหลุดไปนะแล้วก็บูโน่ที่ไม่ใช่บูโน่คนเดิมที่เราเห็นในฤดูกาลที่แล้วนะบูโน่นี่ตั้งแต่โรนัลโดมานี่ก็คือไม่ได้โชว์ฟอร์มอย่างฤดูกาลที่แล้วเลยก็เป็นบูโน่ที่ฟอร์มตกไปค่อนข้างเยอะเลยข้างหน้าก็มีปัญหานะทางซานโชก็ยังเล่นได้ไม่สมกับค่าตัวที่ซื้อมานะซานโชก็ยังเล่นไม่ดีส่วนทางอีลังกาก็ยังมามาหายหายนะแรดฟอร์ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะส่วนโรนัลโดโรนัลโดมีข่าวอัปเดตมาล่าสุดเมื่อเช้าก็คือลูกของเขานะที่เป็นลูกแฝดนะก็คือภรรยาคลอดลูกไปเมื่อช่วงเมื่อวานนะแต่ก็เสียชีวิตทั้งคู่นะเสียชีวิตตอนคลอดทั้งคู่นะโรนัลโดผมมองว่านัดนี้ต่อให้จิตใจแข็งแกร่งยังไงก็ไม่น่าจะลงสนามได้นะสำหรับโรนัลโดนะเสียลูกไปทั้งคนเป็นใครก็เล่นบอลไม่ไหวละนะสำหรับโรนัลโดเมื่อคืนก็มีข่าวร้ายไปนะก็ข้างหน้าของแมนยูที่ฮอตที่สุดก็คือโรนัลโดเนี่ยแหละนะแต่โรนัลโดก็ยังลงไม่ได้นะวันนี้ก็ดูแล้วโอ้โหมีปัญหาทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลังนะสำหรับแมนยูจะมีข่าวดีอยู่นิดๆนะ ก็คือได้เอริกเทนฮากคุมทีมในฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วนะก็มีข่าวมาจากฟาบิโอโรมาโน่นะนักข่าว tier หนึ่งที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดตอนนี้ก็ confirm แล้วว่าฤดูกาลหน้าเอริกเทนฮากนะโค้ชของอาแจกจะมาคุมแมนยูนะแต่ว่าวันนี้ก็ยังเป็นลาฟลังนิกอยู่เหมือนเดิมนะเท่าที่ไล่ปัญหาของแมนยูมานะมาดูปัญหาของทางลิเวอร์พูลบ้างแทบจะไม่มีปัญหาของลิเวอร์พูลคือจัดใครลงดีนะพร้อมลงสนามกันทุกคนนะฟอร์มก็ดีทั้งหมดนะแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นสี่แชมป์อย่างที่ไม่เคยทีมไหนทำได้มาก่อนนะแมนยูในชุก ยุครุ่งๆเนี่ยก็ได้แค่สามแชมป์นะส่วนทางแมนซีก็ยังไม่เคยได้ลุ้นมากมายขนาดนี้เลยนะตอนนี้ลิเวอร์พูลทางฟุตบอลลีกครับก็ได้ไปแล้วนะคือ เอฟ เอ ครับก็เข้าชิงนะส่วนทางพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางนะตามแมนซีแค่แต้มเดียวทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบรองไปเจอกับเบียร์ลิวซึ่งเส้นทางค่อนข้างใสนะโอ้โหน่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถ้าได้สี่แชมป์ขึ้นมานี่ก็จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลอังกฤษเลย วันนี้ราคาลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งนะด้วยเหตุผลที่ผมสาธยายมาทั้งหมดเนี่ยนะไม่น่าจะมีเหตุผลที่แมนยูจะรอดกลับออกไปจากแอนฟิลด์นะแพ้มากแพ้น้อยแค่นั้นเองนะปัญหาเยอะสำหรับแมนยูปัญหาน้อยสำหรับลิเวอร์พูลนะและข้างหน้าก็เรียงหน้ากันยิงยิงได้ทุกคนนะดีอาร์ตตัวใหม่มาก็ยิงได้เรื่อยๆนะโจต้าก็น่ากลัวซาร่านี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะต่อให้พักมาเน่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับลิเวอร์พูลกองกลางกองหลังครบนะแล้วก็ แล้วอย่างก็คือ passion ของเจอร์เก้นคล็อปนะเชื่อมันได้เสมอนะเขาเน้นทุกนัดทุกถ้วยตอนนี้นะผิดกับทางราล์ฟ รังนิกนะที่คุมคุมไปให้มันจบฤดูกาลไปแค่นั้นเองนะเหตุผลไม่มีอะไรที่จะไม่เลือกลิเวอร์พูลในวันนี้แพงแค่ไหนก็ต้องต่อนะวันนี้ให้ต่อเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะราคาลูกครึ่ง เดี๋ยวมาดูสามคู่ที่เหลือกัน คู่ตีสองทางฝั่งอิตาลีนะเป็นบอลโคปาอิตาเลียนะเป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเลยนะนัดแรกก็เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะเล่นกันที่บ้านของมิลานนัดนี้เล่นกันที่บ้านของอินเตอร์มันก็ไม่มีบ้านใครบ้านมันทั้งนั้นแหละนะเพราะว่ามันใช้สนามเดียวกันนะไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องเจ้าบ้านนะอินเตอร์วันนี้ได้เป็นเจ้าบ้านนะดู head to head ล่าสุดของคู่นี้กันหน่อยห้าแมตช์หลังสุดนี่เล่นกันมาเป็นทางอินเตอร์ชนะได้สองเสมอกันสองและทางมิลานชนะหนึ่งก็เรียกว่าไม่ได้มีอะไรข่มกันมากมายนะสำหรับคู่นี้สถิติ head to head ห้านัดหลังสุดของอินเตอร์กับ เอ ซี มิลานมาดูฟอร์มก่อนมาดูฟอร์มของอินเตอร์มิลานห้าแมตช์หลังสุดนี่ชนะสามแล้วก็เสมอสองนะนัดล่าสุดเพิ่งชนะสเปเซียไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะเวโรนา สองศูนย์ ชนะยูเว่ หนึ่งศูนย์ เรียกว่าสามนัดหลังสุดนี่ชนะมาได้หมดนะสำหรับอินเตอร์มิลานขยับมาดูฝั่งของ เอ ซี มิลานบ้าง เอ ซี มิลานห้าแมตช์หลังสุดนี่เท่ากันเลยนะชนะสามเสมอสองเหมือนกันนัดล่าสุดเพิ่งชนะเจนัวมาสองประตูต่อศูนย์แล้วก็มีเสมอโตริโน่ ศูนย์ศูนย์ เสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีชนะกายาลี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเอมโปลี หนึ่งศูนย์ เรียกว่าสถิติเท่ากันใกล้เคียงกันมากนะฟอร์มหลังสุดก็ชนะสามเสมอสองด้วยกันทั้งคู่วันนี้ราคาเปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่ออยู่ครึ่งลูกผมมองว่าคู่นี้มันก็เหมือนไอ้คู่แรกเนาะแดงเดือดน่ะมันยอมกันไม่ได้นะเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองมิลานด้วยนะวันนี้ราคาเปิดมาครึ่งลูกผมมองว่ามุมเสมอน่าจะกว้างนะเพราะนัดแรกที่เจอกันมาก็เสมอกันมาแล้ว ศูนย์ศูนย์ นะวันนี้อินเตอร์มิลานมาต่ออยู่ครึ่งลูกมุมเสมอมีมุมชนะของ เอ ซี มิลานมีนะตัวเจ็บก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะทั้งเคสซี่ทั้งสลาตันอิบราฮิโมวิชก็หายเจ็บกลับมาเรียบร้อยสำหรับ เอ ซี มิลานก็จัดทัพได้เต็มที่นะกองกลางก็มีโตนาลงโตนาลี่อะไรพวกนี้ก็ยังเล่นได้นะวันนี้ เอ ซี มิลานไม่เป็นรองมากมายนะอินเตอร์มาต่อครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทาง เอ ซี มิลาน มาดูทางฝั่งบอลสเปนบ้างช่วงตีสองนะเป็นคู่ริวเบติสเจอกับเอลเช่ริวเบติสฤดูกาลนี้ดีเกินคาดนะตอนนี้อยู่ที่ห้าส่วนเอลเช่ก็ดีเกินคาดเหมือนกันนะที่คาดว่าน่าจะตกชั้นในช่วงต้นฤดูกาลตอนท้ายฤดูกาลช่วง สองสาม เดือนหลังนี้ก็เร่งเครื่องขึ้นมาได้ดีนะตอนนี้อยู่ที่สิบสามแล้วก็พ้นโซนตกชั้นเรียบร้อยนะสำหรับเอลเช่มาดู head to head ของคู่นี้กัน head to head ของคู่นี้ที่เจอกันห้าแมตช์หลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเบติสชนะได้สองเสมอกันสองเอลเช่ชนะได้หนึ่งเรียกว่าสถิติไม่หนีกันเท่าไหร่นะสำหรับริวเบติสกับเอลเช่ริวเบติสฟอร์มห้าแมตช์หลังสุดนี้ชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเสมอเรียวโซซิดัดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นชนะกาดิสมา สองหนึ่ง ชนะโอซาซูน่า สี่ หนึ่ง มาดูฟอร์มของเอลเช่ทีมเยือนบ้างเอลเช่ทีมเยือนห้านัดหลังสุดนี้ชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนะแต่นัดล่าสุดนี้ชนะสวยเลยนะชนะมายอก้ามา สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นมีแพ้เรอัลโซซิดัดไป สองหนึ่ง แพ้บิลเบา สองหนึ่ง แพ้บาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ กรานาดา หนึ่งศูนย์ มาดูของทางเอลเช่เนี่ยที่แพ้นี่คือแพ้สกอร์เบียดทั้งนั้นเลยนะแพ้เรอัลโซซิดัด สองหนึ่ง แพ้บิลเบา สองหนึ่ง นะแล้วก็มีแพ้บาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ เรียกว่าเอลเช่นี่พอไหวอ่ะพอสู้ได้นะอันดับในตารางก็บ่งบอกแล้วนะว่าเขาไม่หมูนะสำหรับเอลเช่ในฤดูกาลนี้ขึ้นมาอยู่ที่สิบสามเลยวันนี้ราคาให้ริวเบติสมาต่ออยู่หนึ่งลูกนะก็ต้องยิงสองลูกขึ้นไปถึงจะได้ตังค์ผมมองว่าเอลเช่สู้ได้นะริวเบติสช่วงปลายๆนี่เล่น ทั้งกลางสัปดาห์ทั้งปลายสัปดาห์มีแผ่วนะบอลทางยูโรป้าก็ได้ลุ้นได้ลุ้นก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับริวเบติสผมมองว่าริวเบติสหลังๆนี้ก็ยังไม่ดีมากมายเท่าไหร่นะเอลเช่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะจากหนีตกชั้นตอนนี้มาอยู่กลางตารางแล้ววันนี้ริวเบติสมาต่ออยู่ครึ่งลูกผมยังเลือกลองไปทางทีมเยือนเอลเช่นะบอลรองกำลังมานะเมื่อคืนกาดิสก็ บุกไปอัดบาซ่าได้ยันบ้านนะวันนี้เอลเช่ก็น่าจะมายันเสมอกับริวเบติสได้นะนะวันนี้ผมเลือกทางเอลเช่ราคาหนึ่งลูกนะริวเบติสต่อหนึ่งลูกผมเลือกลองไปทางเอลเช่ส่วนอีกคู่หนึ่งของทางฝั่งสเปนคู่นี้เตะดึกอีกนิดนึงนะเป็นเตะตีสองครึ่ง เป็นเบียริวเจ้าบ้านนะเล่นในบ้านเจอกับบาเลนเซีย เบียริวตอนนี้หล่นมาอยู่ที่เจ็ดแล้วนะก็ใกล้จะหลุดโควต้าของฟุตบอลยุโรปนะแต่ว่าเบียริวยังอยู่ในเส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะรอบรองแชมเปี้ยนลีกก็เข้าไปอย่างพลิกความคาดหมายนะชนะทั้งบาเยิร์นชนะทั้ง ยูเว่นะเข้ารอบไปเจอกับลิเวอร์พูลในรอบรองนะส่วนบาเลนเซียฤดูกาลนี้ก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะตอนนี้เบียริวอยู่ที่เจ็ดบาเลนเซียอยู่ที่สิบ มาดู head to head ล่าสุดของคู่นี้กันห้าแมตช์หลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทาง เบียริวชนะได้หนึ่งแล้วก็เป็นทางบาเลนเซียชนะได้ถึงสี่เลยนะเรียกว่าแพ้ทางกันค่อนข้างเยอะเลยนะเบียริวฟอร์มฤดูกาลนี้อาจจะดีจริงแต่บาเลนเซีย head to head นี่เหนือกว่าเบียริวชัดเจนห้าแมตช์หลังสุดนี่เป็นบาเลนเซียเก็บชัยชนะได้ถึงสี่แมตช์แล้วก็เบียริวชนะได้แค่หนึ่งฟอร์มล่าสุดของทางเบียริวนะก็คือห้านัดหลังสุดนี้ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเบียดชนะเกตาเฟ่มาสองประตูต่อหนึ่งสำหรับเจ้าบ้านเบียริวส่วนฟอร์มหลังของทางบาเลนเซียห้าแมตช์หลังสุดนี้ชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเปิดบ้านแพ้ทาง โอซาซูน่ามาสองประตูต่อหนึ่ง ผมมองแล้ววันนี้ราคาเนี่ยนะแพงมากเลยนะสำหรับเบียริวเบียริวมาต่อบาเลนเซียอยู่ลูกควบลูกครึ่งผมมองว่าเบียริวตอนเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโฟกัสไปที่แมตช์ที่จะเจอลิเวอร์พูลนะเก็บตัวได้ต้องเก็บนะเพราะ ในฟุตบอลลีกนี่น่าจะลุ้นยากแล้วน่าจะลุ้นทางฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวแล้วอีกอย่างสถิติของบาเลนเซียเวลาเจอเบียริวนี่ค่อนข้างดีนะไม่ว่าเหย้าไม่ว่าเยือนนี่เก็บชัยชนะได้สี่แมตช์หลังสุดเลยวันนี้เบียริวมาต่อลูกควบลูกครึ่งนะบอลดูสูสีสูสีแต่เบียริวมาต่อแพงเหลือเกินนะวันนี้ผมก็ให้เลือกลองไปทางทีมเยือนบาเลนเซียน่าจะมาสู้กับเบียริวได้นะเบียริวน่าจะโฟกัสไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วล่ะนะผิดกับทางบาเลนเซียที่เจอกับเบียริวครั้งไหนก็เชื่อขนมกินได้เลยว่าบาเลนเซียนี่เก็บชัยชนะแน่นอนจากสถิติแล้วก็จากดูจากโฟกัสของทางเบียริวแล้ววันนี้ผมให้เลือกลองไปทางบาเลนเซียนะเบียริวต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกลองไปทางบาเลนเซียอ่ะมาสรุปกันอีกทีสี่คู่คู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ต่อลิเวอร์พูลคู่ที่สองอินเตอร์มิลานเจอกับเอซีมิลานอินเตอร์ต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ลองทางเอซีมิลาน คู่ที่สามลิวเบติสเจอกับเอลเช่นะลิวเบติสต่ออยู่หนึ่งลูกผมให้ลองไปทางเอลเช่ทีมเยือนคู่สุดท้ายเบียริวเจอกับบาเลนเซียเบียริวต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้ลองทางบาเลนเซียนะก็เป็นต่อหนึ่งคู่แล้วก็ลองสามคู่เลยนะสี่คู่ตามนี้ลิเวอร์พูลเอซีมิลานเอลเช่แล้วก็บาเลนเซียสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกบอลความเคลื่อนไหวฟุตบอลทุกอย่างนะก็แอดเข้ามาคุยกันนะมีแอดด้วยนะใส่ @scsn หรือใครอยากถามทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเนาะช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ในช่องทางไลน์อีกทีว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย Soccer Sniper แต่ TikTok นี่เป็น Soccer Underscore Sniper นะก็ทั้งสามช่องทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากในทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับ Soccer Sniper นะมีให้ติดตามกันทุกช่องทางนะแล้วแต่สะดวกเลยใครอยากดูทาง YouTube ก็ได้ทาง Facebook ก็มีทาง TikTok ก็ได้นะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ